คุณคิดว่า ชะตาชีวิตของพระสงฆ์อาพาธระยะท้าย ควรมีชีวิตเช่นไร มรณภาพในผ้าเหลืองอย่างสง่างาม หรือ สึกลาสิกขา กลับไปให้ญาติดูแล ด้วยประสบการณ์ของการดูแลพระสงฆ์อาพาธระยะท้ายของศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้าย ได้เห็นภาพพระสงฆ์อาพาธทั้งที่เป็นเถระ มหาเถระ ทั้งอายุการพรรษามากและน้อยถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามยถากรรม
สาธุ เอาให้พรญาติโยมหน่อย ญาติโยมดูตรงนี้
พระบางรูปเจ็บปวดทรมานจากอาการของโรครุมเร้า มิหนำซ้ำยังต้องนอนจมกองอุจจาระปัสสาวะอย่างอเนจอนาถใจ
อายุ วัณโณ
อายุจะทำปะทุ อายุ
อายุ วัณโณ
แต่ที่น่าสลดหดหู่ใจคือ ท่านถูกจับสึกหรือถูกญาติบังคับให้สึก เราจึงเห็นภาพน้ำตาพระสงฆ์ที่บ่งบอกความรู้สึกถึงความรันทดใจในชะตาชีวิต แม้ได้ออกบวชจากเรือนมานับสิบสิบปี ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่เห็นแก่ลาภยศสรรเสริญ แต่พอเจ็บป่วยอาพาธช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ชะตากรรมที่บีบบังคับให้ต้องรับ คือสึกลาสิกขาอย่างนั้นหรือ ปัจจุบันพระสงฆ์อาพาธระยะท้ายมีจำนวนมาก ยังไม่มีหน่วยงานและระบบดูแลโดยตรง จึงขอเชิญชวนพุทธบริษัททั้งหลายมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ให้พระสงฆ์อาพาธระยะท้ายได้มรณภาพในผ้าเหลืองอย่างสมศักดิ์ศรีพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา และด้วยแนวคิดที่จะสร้างระบบดูแลพระสงฆ์อาพาธตามที่พระพุทธดำรัส ทั้งที่เป็นคำสั่งและคำสอนแก่พุทธบริษัททั้งหลายว่า โย ภิกขเว มัง อุปถะเหยยะ โส คิลานัง อุปถะเหยยะ ผู้ใดปรารถนาจะอุปฐากเราตถาคต ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ผู้นั้นพึงทำตามโอวาทของเรา คือดูแลอุปฐากภิกษุที่อาพาธเถิด โครงการบวชพระกรรมฐานจึงเกิดขึ้นเพื่อปลุกจิตสำนึกพุทธบริษัททั้งหลายให้ได้มาช่วยกันอุปถากดูแลพระสงฆ์อาพาธ เพื่อดำรงเนื้อนาบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาสืบไป โครงการบวชพระกรรมฐานรับสมัครบวชพระกรรมฐานตลอดปีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อให้ผู้บวชได้ดูแลพระสงฆ์อาพาธโดยนำหลักวิธีการกรรมฐานตามแนวทางสติปัฏฐาน 4 อริยมรรคมีองค์ 8 หรือโพธิปักขิยธรรม 7 หมวด 37 ประการ มาอุปถากดูแล พระกรรมฐานไม่ยินดีในเงินทอง ไม่มีกิจนิมนต์ ถือธุดงควัตร ขัดเกลากิเลสจากปุถุชนสู่กัลยาณชน จนเข้าถึงแก่นแท้ของพุทธธรรม คืออริยบุคคล บรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุด สอบถามรายละเอียดโครงการ ศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้าย วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาด หรือวัดป่าโนนสะอาดธรรมยุทธ ตำบลท่าเยี่ยม อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา โทรศัพท์ 083 125 6375 ร่วมสมทบทุนโครงการได้ที่ บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 066 864 0893 กสิกรไทย เลขที่ 066 864 0893 ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาด